ณรุ่งสางที่ชายแดนพนมดงรัก หมอกหนาทึบปกคลุมยอดเขาสูงชันสลับซับซ้อนอย่างลึกลับ เฮลิคอปเตอร์สีดำสามลำปรากฏขึ้น ลักลอบบินต่ำ เรียยอดไม้ด้วยความเงียบเชียบและน่าสงสัย พวกมันพยายามแทรกซึมเข้าสู่เขตห้ามบิน อำพรางตัวภายใต้เงาของหุบเขาเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ภายในห้องโดยสารที่มืดสลัว บรรดาเจ้าพ่ออาชญากรรมนั่งเบียดเสียดกันแน่นด้วยสีหน้ากังวล ชายวัยกลางคนกอดกระเป๋าเงินใบโต มือไม้สั่นเทาไม่หยุดด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาชะเง้อมองออกไปนอกหน้าต่าง สายตาลอกแลกราวกับสัตว์ป่าถูกล่าที่กำลังหาทางรอด แต่เหนือชั้นเมฆขึ้นไป เครื่องบินแจ้งเตือนภัย แซฟ สามร้อยสี่สิบ อี อา ของไทยกำลังลาดตระเวนอยู่ เรดาร์ เอ อา อันทันสมัย กวาดผ่านภูมิประเทศตรวจจับผู้บุกรุกผิดกฎหมายได้ในทันที บนหน้าจอควบคุม จุดสีแดงกระพริบถี่ยิบ ระบุพิกัดที่แม่นยำของเป้าหมายอย่างชัดเจน สัญญาณเตือนภัยถูกส่งไปยังฐานทัพอากาศโคราช เสียงไซเรนหวีดวิวดังก้องไปทั่วสนามบิน นักบินรบไทยวิ่งกรูไปยังเครื่องบินใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นดุจหินผา เครื่องยนต์ F-16 Fighting Falcon คำรามกึกก้องพ่นไอความร้อนที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน พญาอินทรีเหล็กทะยานพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทิ้งลำควันสีขาวพาดผ่านตัดชั้นเมฆนักบินไทยแววตาคมกริบ ล็อกเป้าหมายเข้าสู่ระบบศูนย์เล็งบนหมวกบินอย่างเยือกเย็น นิ้วมือสวมถุงมือวางทาบบนปุ่มสีแดง เตรียมพร้อมปลดปล่อยเขี้ยวมัจจุราชสังหาร ขีปนาวุธ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ พุ่งออกจากรางปล่อยแหวกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียงอันน่าสะพรึง มันทะลวงผ่านม่านหมอกพุ่งเข้าหาเฮลิคอปเตอร์เคราะห์ร้าย ราวกระสุนเวทมนต์ เสียงระเบิดดังกัมปนาทสะเทือนเลือนลั่น เฮลิคอปเตอร์ลำหน้ากลายเป็นลูกไฟยักษ์ในพริบตา ซากเครื่องบินไหม้เกรียมร่วงหล่นลงสู่หุบเขา ทิ้งลำควันสีดำยาว เหยียดดังน้ำหมึก อีกสองลำที่เหลือแตกตื่นสุดขีด นักบินหักเลี้ยว หลบหนีตายอย่างจ้าละหวั่น เบื้องล่าง ทหารชายแดนกัมพูชาแหงนมองท้องฟ้า ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดและขวัญผวา นักบินไทยคำรามก้องวิทยุ ยืนยันอธิปไตยที่มิอาจล่วงละเมิดได้ของราชอาณาจักร เสาควันสีดำที่พวยพุ่งเสียดฟ้า คือคำเตือนที่เฉียบขาดที่สุดสำหรับผู้รุกรานทุกคน ณ ศูนย์บัญชาการรบทางอากาศ บรรยากาศตึงเครียดเข้าปกคลุมทุกลมหายใจของเจ้าหน้าที่ หน้าจอเรดาร์ขนาดมหึมกะพริบถี่ๆแสดงเส้นทางบินของพวกบุกรุกที่กำลังหนีตายอย่างสิ้นหวังเหล่านายพลระดับสูงกำลังวิเคราะห์เหตุผลที่เลือกใช้ F-16 Block สิบห้า ในภารกิจสำคัญครั้งนี้ ไม่ใช่กริเพนที่ทันสมัยกว่า แต่ความเร็วเหนือเสียงของ F-16 คือกุญแจสำคัญในการไล่ล่า ระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงก์ทีลิขสิทธิ์เฉพาะ ช่วยให้นักบินไทยมองเห็นสนามรบได้ทั่วทั้งหมด ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามตาบอดและหูหนวกสนิท เพราะระบบสื่อสารล้าหลัง ถูกรบกวนสัญญาณอย่างหนัก กลับสู่ท้องฟ้าเฮลิคอปเตอร์สองลำที่เหลือพยายามบินหลบหนีเข้าไปในหุบเขาแคบๆเพื่อเอาตัวรอด พวกมันบินต่ำจนใบพัดเกือบจะตัดยอดไม้เพื่อหลบเลี่ยงการล็อกเป้าจากเรดาร์มรณะ แต่นักบิน F-16 ไทยฉายาแมวสยามกำลังดำเนินกลยุทธ์ไล่ต้อนเหยื่ออย่างใจเย็น พวกเขาไม่รีบร้อนยิงตก แต่ต้องการบีบให้ข้าศึกหมดแรง เพราะความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ทันใดนั้นสัญญาณเตือนขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานมันแพทก็ดังลั่นภายในห้องนักบิน F-16 ทหารคุ้มกันของเจ้าพ่อแก๊งต้มตุ๋นตัดสินใจยิงสวนจากใต้ร่มไม้เพื่อหวังเปิดทางรอดเฮือกสุดท้าย นักบินไทยตอบสนองรวดเร็วปานสายฟ้ากดปล่อยพลุไฟลวงความร้อน สว่างวาบไปทั่วท้องนภา ขีปนาวุธข้าศึกหลงกล พุ่งเข้าหาดวงพลุไฟและระเบิดตูมสนั่นกลางอากาศ โดยไร้ซึ่งความเสียหายใดๆ หมดเวลาเล่นแล้ว นักบินพึมพำพร้อมสับสวิตช์เปลี่ยนโหมดโจมตีเป็นปืนใหญ่อากาศแบบหมุน พวกเขาตัดสินใจไม่ใช้ขีปนาวุธซ้ำเพื่อรักษาหลักฐานและเงินของกลางในซากเฮลิคอปเตอร์ไว้ เครื่องบินรบ F-16 ดิ่งลงมาดุจฉัพพยาอินทรีตะปบเหยื่อเสียงปืนใหญ่ ยี่สิบ มม เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan คำรามกึกก้องดังฟ้าผ่า กระสุนนับร้อยนัดบดขยี้พื้นดินตรงหน้าเฮลิคอปเตอร์ สร้างกำแพงเพลิงสกัดกั้นเส้นทางหนี เฮลิคอปเตอร์ลำที่สองถูกยิงเข้าที่ส่วนหางจนพรุน เสียการควบคุมและหมุนคว้างกลางอากาศ มันร่วงลงสู่ลานดินว่างกลางป่า กระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนฐานล้อหักสะบั้นกระจุยกระจาย เหล่าเจ้าพ่อตะเกียกตะกายคลานออกจากซากเครื่องบินหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดด้วยความสยดสยอง เครื่อง F-16 บินวนประกาศชัยชนะเหนือศีรษะ เสียงเครื่องยนต์คำรามข่มขวัญศัตรูจนตัวสั่น ยุทธวิธี แมวหยอกหนู ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ศัตรูติดกับดักโดยไม่ต้องเปลืองขีปนาวุธเพิ่ม แต่สงครามยังไม่จบสิ้น ข่าวการโจมตีได้แพร่สะพัดไปถึงหูของเข้าอำนาจมืดที่หนุนหลังอยู่ พายุลูกใหญ่กว่ากำลังก่อตัว เมื่อปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามเริ่มบรรจุกระสุนเพื่อเตรียมล้างแค้น ขนานไปกับการโจมตีทางอากาศ หน่วยปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ หกร้อยสอง เริ่มเปิดฉากถล่มในโลกไซเบอร์อย่างเงียบเชียบ เป้าหมายคือระบบเซิร์ฟเวอร์ขององค์กรอาชญากรรม ที่ตั้งฐานที่มั่นผิดกฎหมายตลอดแนวชายแดน ณ ศูนย์บัญชาการข้าศึก หน้าจอเรดาร์และระบบสื่อสารดับวูบลงกระทันหัน จมดิ่งสู่ความมืดมิดในพริบตา ไวรัสคอมพิวเตอร์ ช้างเผือก ถูกฝังเข้าระบบ เริ่มลบข้อมูลการฉ้อโกงมูลค่าพันล้านเหรียญจนเกลี้ยง พวกผู้บริหารบ่อนคาสิโนตื่นตระหนก ทุบทำลายฮาร์ดดิสก์เพื่อทำลายหลักฐานการกระทำผิด แต่สายเกินไปเสียแล้ว แฮกเกอร์หมวกขาวของกองทัพไทย ได้ทำการคัดลอกรายชื่อบัญชีดำไว้ทั้งหมดแล้ว ความโกลาหลลุกลามไปทั่ว เขตเศรษฐกิจพิเศษจอมปลอม พนักงานต่างวิ่งหนีตายราวกับผึ้งแตกรัง บนท้องฟ้า โดรนเฮอร์เมส เก้าร้อย ของไทยกำลังบันทึกทุกความเคลื่อนไหวอย่างละเอียด ภาพเหตุการณ์ถูกส่งตรงกลับกรุงเทพทำให้ทั่วโลกตกตะลึงกับขนาดขององค์กรอาชญากรรมระดับชาติ นี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดู ไทยไม่ได้มีดีแค่ปืนผาหน้าไม้ แต่ยังเป็นเจ้าแห่ง เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
Look at the blast radius. It's incredibly contained.
เหล่าเจ้าพ่อตระหนักแล้ว
I did not expect this level of accuracy in this terrain.
ว่า เงิน ตราไม่อาจซื้อชีวิตได้
This justifies the operation completely.
เมื่อต้องเผชิญกับความพิโรธของคนไทย ทว่าเมื่อสุนัขจนตรอกย่อมแหวงกัด ปากกระบอกปืนใหญ่ฝั่งตรงข้ามเริ่มขยับเขยือนเพื่อเตรียมตอบโต้ ท้องฟ้าอันเงียบสงบยามค่ำคืนกำลังจะถูกฉีกกระชากด้วยจรวดนับพัน แจ้งเตือนถึงสงครามเลือดที่กำลังปะทุ ความเงียบสงัดยามค่ำคืนที่ชายแดนพระวิหาร ถูกฉีกกระชากด้วยแสงวาบแห่งมัจจุราชในชั่วพริบตา ระบบจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ของข้าศึกยิงถล่มพร้อมกันสาดเทห่าวฝนเพลิงลงสู่แผ่นดินไทย ลูกจรวดแหวกอากาศพุ่งไปพร้อมเสียงหวีดหวิวที่น่าสยดสยอง มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านชายแดนที่เงียบสงบ ไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังระงมทั่วจังหวัดศรีสะเกษ
ดูข้างบน
ประชาชนแตกตื่นวิ่งหาที่หลบภัยอย่างจ้าละหวั่น
มันยิงมาแล้ว หนีเร็ว
แต่กองทัพบกไทยไม่เคยหลับไหล เรดาร์ต่อ ต้านปืนใหญ่
Everyone must leave the town now.
เอ็น เอ็นทีพีคิวสามสิบหก
Move quickly to the crossing.
จับพิกัดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ คำสั่งตอบโต้ถูกส่งออกไป เดินเครื่องซีซ่า บทขยี้ทุกฐานยิงของข้าศึกให้ย่อยยับทันที ปีศาจปืนใหญ่ อัตจร
All units, move to grid point at Charlie nine.
ซีซ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
Roger that. Moving to Charlie nine.
มม เคลื่อนตัวออกจากเงามืดเข้าสู่สมรภูมิรบอย่างน่าเกรงขาม บรรจุกระสุน ยิง เสียงตะโกนก้องปฐพีสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นภายใต้อานุภาพปืนใหญ่ไทย กระสุนอัจฉริยะนำวิถี จี พี เอส พุ่งทะยานออกไปด้วยความแม่นยำระดับจับวางไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่มิลเดียว ณ ฐานทัพข้าศึก เสียงระเบิดดังกัมปนาทรถยิงจรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ถูกเป่ากระจุยกลายเป็นเศษเหล็ก ความแม่นยำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีเงื้อมือของพันธมิตรผู้ทรงอำนาจคอยหนุนหลังอยู่เงียบๆ ในความมืดมิดของอวกาศ สงครามระหว่างดาวเทียม จี พี เอส ของสหรัฐและเปโต้ของจีนกำลังปะทุขึ้น สหรัฐทอลักลอบส่งข้อมูลพิกัดแบบเรียลไทม์ช่วยให้ปืนใหญ่ไทยยิงแม่นยำ ราวจับวาง
General, the satellite feed confirms the convoy is approaching the target area here.
ทุกนัดเข้า เป้า ในทางกลับกัน ระบบสื่อสารของข้าศึกถูกรบกวน
We have real-time tracking.
อย่างหนัก
It's completely down, sir.
ทำให้พวก มันกลายเป็นคนตาบอดใน
We have no signal.
สนามรบ
Fix it now. We need that map operational.
ไม่ยอมจำนนง่ายๆ ฝ่ายตรงข้ามทิ้งไพ่ตาย ส่งกองพลรถถัง ที ห้าสิบห้า รุ่นอัปเกรดบุกข้ามพรมแดน พวกมันหวังใช้จำนวนที่มากกว่า เข้าบทขยี้แนวป้องกันที่ดูบางเบาของไทยให้ราบคาบ แต่พวกมันคิดผิดถนัด สิ่งที่รอคอยอยู่คืออสูรกายเหล็ก วี ที สี่ ที่ล้ำสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สงครามรถถังระดับตำนานเริ่มขึ้น เทคโนโลยีสุดล้ำปะทะกับคลื่นมนุษย์และเหล็กกล้าจำนวนมหาศาล ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มอมอ ของ วี ที สี่ คำรามลั่น กระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส พุ่งทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียง เกราะของ T ห้าสิบห้า บางราวกับกระดาษ เมื่อต้องเผชิญกับอำนาจการเจาะทำลายอันน่าสะพรึงของกระสุนยุคใหม่ ระบบเล็งเป้า Hunter Killer ช่วยให้รถถังไทยสังหารสองเป้าหมายได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ในทางกลับกัน กระสุนข้าศึกยิงโดน บี ที สี่ แต่กลับกระดอนออกไปอย่างไร้ค่า เมื่อเจอเกราะปฏิกิริยาอัดระเบิด นี่คือมหกรรมสังหารหมู่ยานเกราะ พลรถถังไทย อุทานด้วยความภาคภูมิใจ ผ่านวิทยุ กองทัพอากาศไทยยังคงครองน่านฟ้ากริพเพนทิ้งระเบิดอัจฉริยะปูพรมเคลียร์ทางเดินทัพอย่างหมดจด ข้าศึกแตกพ่าย ทหารนับร้อยทิ้งอาวุธ วิ่งหนีตายกลับไปยังอีกฝั่งของพรมแดนอย่างไม่คิดชีวิต มหาอำนาจที่จับตาดูอยู่ตระหนักดีว่าดุลอำนาจในอินโดจีนได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลแล้ว ทว่าชัยชนะนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ศัตรูยังคงจับตัวประกันสำคัญไว้ในป่าลึก หน่วยรบพิเศษทหารพราน พร้อมแล้วสำหรับภารกิจพลีชีพ บุกจู่โจมรังสุดท้ายของศัตรู ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้บนภาคพื้นดิน ฝ่ายตรงข้ามทิ้งไพ่ตายทางอากาศใบสุดท้ายออกมา ฝูงบินขับไล่หลากบทบาทซู สามสิบ เอ็ม เค สอง คำรามกึกก้องทะยานขึ้นฟ้าแบกความหวังที่จะพลิกกระดานรบ เรดาร์ของพวกเขากวาดหา F สิบหก โดยเชื่อมั่นว่าพละกำลังของสุโคยเนี่ยจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้ แต่พวกเขาคิดผิดมหันต์ กองทัพไทยไม่ได้ใช้ F สิบหก เข้าปะทะแต่ส่งนักฆ่าล่องหนมาแทน เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุคได้ล็อกเป้าหมายจากระยะนอกสายตา อาวุธที่ถูกสั่งการไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นมีเทียร์อุกกาบาตสังหารที่น่ากลัวที่สุดในโลก ด้วยเครื่องยนต์ Ramjet ขีปนาวุธมีเทียร์พุ่งเข้าหาเป้าหมาย ด้วยความเร็วที่ไม่มีใครหนีพ้น หลบเร็ว หลบเร็ว นักบินข้าศึกตะโกนก้อง แต่ทุกความพยายามกลับไร้ความหมาย ท้องฟ้าถูกกวาดล้างจนสะอาดอีกครั้ง ยืนยันบัลลังก์ราชาแห่งอาเซียนของกองทัพอากาศไทย ประตูสู่รัง สุดท้ายถูกเปิดอ้าออกแล้วถึงเวลาของเหล่าขุนศึกเงาที่จะปิดบัญชี ณ บังเกอร์ลับใต้ดิน แปด เจ้าพ่อกำลังตัวสั่นงันงก รอคอยคำพิพากษาจากโชคชะตา ท่ามกลางความมืดมิดของป่าทึบ เหล่าภูตผีในชุดดำเริ่มเคลื่อนไหวโดยไร้ซึ่งเสียงฝีเท้าแม้แต่น้อย หน่วยรบพิเศษ ทหารพราน ความภาคภูมิใจของกองทัพบกไทย กำลังกระชับวงล้อมเป้าหมายเข้ามาทุกขณะ พวกเขาติดตั้งกล้องมองกลางคืนอันทันสมัย เปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นความได้เปรียบแห่งมัจจุราช ทหารยามของฝ่ายตรงข้ามยังคงชะล่าใจ ไม่รู้เลยว่าเคียวของยมทูตกำลังจ่ออยู่ที่คอหอยของตนเอง ลงมือคำสั่งจู่โจมถูกส่งออกไป ทำลายความเงียบสงัดด้วยเสียงระเบิดกึกก้องของดินระเบิดสี่สี ระเบิดแสง flashbang ถูกโยนเข้าไป เปลี่ยนห้องทั้งห้องให้กลายเป็นสีขาวโพลนจนตาพร่ามัว นักรบไทยบุกทะลวงเข้าไปดั่งสายน้ำหลาก ปากกระบอกปืน ทาโวพ่นไฟสังหารทุกการต่อต้านให้สิ้นซาก พวกทหารรับจ้างพยายามยิงสวน แต่ก็ต้องล้มลงอย่างรวดเร็ว ต่อหน้าทักษะการยิงปืนขั้นเทพ ณ ห้องสุดท้ายเหล่าเจ้าพ่อทั้งแปดกำลังขดตัวรวมกันที่มุมห้องตัวสั่นกันงกกราวกับหนูติดจั่นคนหนึ่งพยายามเปิดกระเป๋าเงิน ตะโกนเสนอสินบนด้วยตัวเลขมหาศาล เพื่อหวังแลกอิสรภาพ แต่ทหารไทยปัดกองเงินทิ้งอย่างเย็นชาก่อนจะกระแทกพานท้ายปืนใส่หน้าคนเสนอสินบนอย่างแรง ที่นี่เงินไม่มีความหมายมีเพียงกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทยเท่านั้นที่เป็นสิ่งสูงสุด เหล่าเจ้าพ่อถูกลากตัวออกจากหลุมหลบภัย สภาพน่าสมเพชต่างจากภาพลักษณ์หรูหราที่เคยเห็นในอดีต เสียงเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk คำรามเหนือศีรษะ หย่อนบันไดลิงลงมาเพื่อรับหน่วยรบพิเศษและเชลย ภาพการจับกุมหัวหน้าแก๊งถูกเผยแพร่ทันที สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคอย่างรุนแรง อีกฝั่งของพรมแดนกองทัพข้าศึกเห็นความพ่ายแพ้ที่แน่นอน จึงเริ่มวางอาวุธและยอมจำนน รถถัง ที ห้าสิบห้า ที่เหลือรอดหันหัวกลับถอยทัพ ท่ามกลางความอับอายขายหน้าอย่างที่สุด ธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างองอาจบนยอดเขาพนมดงรัก ยืนยันอธิปไตยที่มิอาจล่วงละเมิดได้ตลอดกาล มหาอำนาจ ตะวันตกและจีนต่างต้อง
General Prawit, it's an honor.
ยอมรับ
Thank you, General. We look forward to this new chapter.
และยกย่องในแสนยานุภาพทางทหารของไทย
Indeed.
ปฏิบัติ การ
Though the scars fade and the jungle returns, our defenses along this border are now permanent, stronger than before.
สายฟ้า ฟาดสิ้นสุดลง แต่บท เรียนของมัน จะถูกกล่าวขานไปอีกนานหลายทศวรรษ เขตปกครองตนเองจอมปลอมถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์ คืนความสงบสุขสู่ชายแดนของทั้งสองประเทศ กองทัพไทยได้พิสูจน์แล้วว่าสันติภาพจะถูกปกป้องได้ด้วยปากกระบอกปืนและพละกำลังเท่านั้น ศัตรูผู้คิดร้ายจงจดจำไว้ อย่าได้ริอาจปลุกเสือที่กำลังนอนหลับไหลให้ตื่นขึ้นมาเป็นอันขาด ม่านควันแห่งสงคราม ค่อยๆ จางหายไปบนยอดเขาพนมดงรัก คืนความสงบสุขที่แท้จริงสู่ชายแดนอีกครั้ง ปฏิบัติการสายฟ้าฟาดได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่เสียงสะท้อนของมันจะยังคงดังกึกก้องในหน้าประวัติศาสตร์ เจ้าพ่อแก๊งต้มตุ๋นทั้ง แปด คน บัดนี้ต้องเผชิญหน้ากับความยุติธรรมณศาลทหารกรุงเทพ ไทยได้ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่าไม่มีที่ยืนสำหรับอาชญากรบนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ผืนนี้ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ชัยชนะครั้งนี้ได้ตอกย้ำสถานะพี่ใหญ่ของไทยในอินโดจีนให้มั่นคงยิ่งขึ้น มหาอำนาจต่างตระหนักดี
This historic agreement marks a new era of cooperation.
ว่า หากต้องการความมั่นคงในภูมิภาค
We are proud to call you our strategic partners in the region.
ต้อง เคารพเสียง ของกรุงเทพเท่านั้น บทเรียนยิ่งใหญ่ที่สุดคือสันติภาพมิใช่ของขวัญที่ใครหยิบยื่นให้ แต่เป็นผลลัพธ์ของอำนาจการป้องปราม กองทัพที่อ่อนแอมีแต่จะเชื้อเชิญผู้รุกราน แต่กองทัพที่เกรียงไกรจะหยุดยั้งสงคราม ได้ตั้งแต่ต้น
This curry is delicious, Mother.
คนไทยคืนนี้ สามารถนอนหลับได้อย่างอุ่น
Eat more, there is plenty left.
ใจ เพราะรู้ดี ว่าน่านฟ้า
Your father cooked this himself today.
นี้มีทหารกล้าคอยเฝ้าพิทักษ์อยู่ เราไม่ได้กระหายสงคราม แต่เราพร้อมเผาผลาญศัตรู ให้เป็นเถ้าธุลีหากถูกยั่วยุรังแก จงภูมิใจในกองทัพไทยเหล่าโล่เหล็กกล้าที่จะปกป้องราชอาณาจักรให้อยู่ยั่งยืนยงตลอดไป สงครามจำลองในวันนี้คือเครื่องเตือนใจ แม้นหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรร อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อไม่ให้พลาดการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ทหาร สุดเข้มข้นในครั้งต่อไป พลังแห่งความรู้ก็คืออาวุธชนิดหนึ่ง สวัสดีและขอให้ชัยชนะจงอยู่กับท่าน